ก็เวลามีปัญหาหรือมีความทุกข์ก็คิดถึงบ้าน เวลามาถึงบ้านก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่หลบซ่อนของความสุขของเราได้ นะหลบซ่อนความทุกข์ของเราได้อะไรที่ให้มีความสุข
ค่ะ เอ่อตัวดิฉันคิดว่า คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย เป็นคนที่ เอ่อ ให้คำปรึกษา ให้ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความอบอุ่น อ้อมกอดอันนี้ดิฉันคิดถึงบ้านอันดับแรกค่ะ
ถ้าพื้นที่ที่คิดถึงเมื่อทุกข์ก็คงจะเป็น พื้นที่ที่โล่งๆหรือว่า แห้งแล้ง เหมือนแค่ต้นไม้ต้นเดียวยืนต้นอยู่แล้วมันตายก็รู้สึกว่าแบบ มันมันเป็นอะไรที่ตรงกับตัวเรามาก เหมือนมันสะท้อนอะไรบางอย่างที่ที่เป็นตัวเราออกมาเวลาเห็นพื้นที่ตรงนั้น มันมันไม่ต้องมีคำพูดอะไรมา มาสาธยายเลยอะบางบางทีมันมันเป็นตัวแทนของความทุกข์ของเราได้ได้หมดจดแล้ว
คิดถึงบ้านค่ะ เพราะว่าบ้านจะมีตาและแม่ที่แบบว่าคอย support อยู่ตลอด ก็คือที่บ้านก็คือสมมติว่า สมมุติมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโทรไปหาแม่บอกแม่ก่อน แต่ว่าแม่จะแค่บอกว่าไม่ต้องเครียดนะหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นตาปุ๊บตาก็จะคอยแบบว่าให้คำปรึกษาให้ความให้ความ support ที่ดีมากค่ะ
เป็นที่ห้องส่วนตัวแล้วก็ที่บ้านค่ะ
น่าจะเป็นบ้านมั้งครับ มัน แบบว่าเวลาเราทุกข์ เราได้อยู่กับครอบครัว
ค่ะ อืม
ในบ้านค่ะ
บ้านก็คือเหมือนกับโรงละครแห่งความปลอดภัยอ่ะ ซึ่ง ต่างๆก็เป็นความสุขที่เราสามารถเก็บซ่อนเอาไว้ได้แล้วก็มานั่งสุขใจได้ นะครับ หลบทุกข์ได้อ่ะ ครับ
คิดถึงพื้นที่นั่นก็อย่างที่กล่าวไว้แล้วว่า เอ่อบ้าน เป็นเสมือนทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ การให้ความอบอุ่นให้คำปรึกษา หรือแม้แต่ เอ่อการปลดทุกข์หรือความสุข เราต้องคิดถึงบ้าน
ถ้าจะคิดถึง สถานที่ที่เพิ่งเปรยไปเมื่อกี้ก็น่าจะเป็น ตอนที่ เรามีปัญหาที่เราจัดการไม่ได้หรือควบคุมมันไม่ได้ หรือ การถูกกระทำอะไรบางอย่างจากสิ่งเร้าจากสิ่งแวดล้อมหรือว่าสังคมและคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา รู้สึกอยากจะหายตัวไปอยู่กับที่ตรงนั้น
ทุกข์ก็คือจะโทรหาตา ถ้าเกิดมีความสุขก็จะนึกถึงแม่
รู้สึกเวลาเราเครียดหรือเรามีเรื่องที่ไม่สบายใจ
น่าจะรู้สึกแบบว่า สบายใจมั้งครับ เพราะว่าเราได้อยู่กับครอบครัว
เวลาเบื่อหรือว่าคิดถึงคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
มีพื้นที่ของตัวเองแล้วในการจัดสรรของความสุข ก็เป็นเฟรมกับที่มีพื้นระนาบแล้วก็ระเบนละเลงสีเล่น ทุกๆวันเพื่อแก้ความทุกข์นั้น
อันดับแรกก็คือสติ จัดลำดับความคิด
ถ้าตัวหนูเองหนูจัดการความทุกข์ด้วยการที่หนูจะอยู่คนเดียวเป็นหลัก
โทรหาโทรหาตา แล้วตาก็จะคอยให้คำปรึกษา
ทบทวนตัวเองแล้ว
น่าจะ อยู่คนเดียวมั้งครับ
ก็อยู่นิ่งๆไม่ไม่ค่อยพูดค่ะเวลารู้สึกนั้น